สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่เฮงสตอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่บี พาทำเมนูน้ำพริกปลานิลนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำพริกปลานิลหรือป่นปลานิลป่นปลานิลเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆค่ะไปกินข้าวด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะเพื่อนๆหน้าตานะคะ เมนูวันนี้นะคะ น้ำพริกปลานิลหรือป่นปลานิลเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะ ก็จะมีผัก สดๆนะคะ มีแตงกวากรอบๆแตงกวาอ่อนนะคะเพื่อนๆน่าอร่อยมากเลยนะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีผักสะเดาผักสะเดานะคะ ลวกเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆยอดผักสะเดานะคะ กินกับน้ำพริกอร่อยมากนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ มีพริกสด หอมแดง กระเทียมแม่บีก็จะเอามาคั่วนะคะ มาตั้งไฟคั่วให้มันหอมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ คู่บ้านคู่ครัวนะคะ ของเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวอร่อยเจริญอาหารดีนะคะ แซ่บหลายค่ะ เรียบร้อยนะคะ พริกหอมแดงกระเทียมก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่บีก็จะมา ตั้งกระทะต้มป่นต้มน้ำป่นนะคะเพื่อนๆ เทปลาร้าลงไปเลยค่ะ ปลาร้าหมักเองนะคะ ตัวนี้นะคะคุณพ่อหมัก กลับบ้านมานะคะ ได้มาถังเบ้อเร่อเลยนะคะเพื่อนๆกินใกล้จะหมดแล้วนะคะ ปลาร้าแล้วก็ น้ำเดือดก็ใส่ปลานิลลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ปลานิลลงไปต้มเลยค่ะ ให้มันนัวๆนะคะ คิดอยากนะคะ เมนูป่นปลานะคะเมื่อนี้มีปลานิลพอดีนะคะ ในตู้เย็นนะคะนำมาจัดทำเมนูนี้เลยแซ่บๆเนาะค่ะเนาะกินกับผักสะเดานะคะโอ้เข้ากันนะคะพี่น้องค่ะ ต้มไปนะคะให้มันนัวๆเข้าน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะเนื้อปลานิลเราจะได้ตำป่นแซ่บๆค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะ นี่ โอ้ย พี่น้องจ๋าสะอ่อนยอดผักสะเดาค่ะ กินกับป่นปลาน้ำพริกอะไรเงี้ย เรียบร้อยมาตำป่นกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ตำพริกหอมแดงกระเทียมให้พ่อหยาบค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลย หอมแดง พริกกระเทียมนะคะ หอมกลิ่นคั่วค่ะเพื่อนๆ เมนูบ้านๆนะคะ แต่ว่าก็มีประโยชน์เนาะค่ะ ทานคู่กับไข่ต้ม ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แซ่บหลายค่ะ พริกก็สดๆนะคะ หอมแดงกระเทียมสดๆนะคะ มาคั่วเนาะค่ะพี่น้อง ตำ ตำง่ายๆค่ะ แหลกง่ายดีค่ะโอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ แม่บีก็แกะเนื้อปลามาปลานิลมาเรียบร้อย เทลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดเมนูแซ่บๆค่ะ มันกับข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้ เปื่อยดี เปื่อยดีดีค่ะ แม่บีต้ม ตำให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกับเครื่องเฮาเนาะค่ะ บ่ยากค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายค่ะเมนูป่นน้ำพริกอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะ น้ำพริกปลานิลปลาร้านัวๆกับผักกับข้าวเหนียวค่ะ วันนี้นะคะ ปลานิลนี่เนื้อหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งใจว่าจะซื้อปลานิลชิ้นมาทอดให้ลูกชายนะคะ ให้น้องเฮงๆ แต่ก็น้องเขาไม่อยากกินปลา ก็เลยตกมาเป็นของเมนูคุณแม่นะคะ วันนี้ ใส่น้ำต้มป่นลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใส่พ่อนัวๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ ตำให้มันเข้ากันเลยจ้า เห็นสีสันก็น่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เนื้อปลาล้วนๆเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ น้ำพริกขลุกขลิกค่ะวันนี้ นี่ เอา เอาน้ำแค่นี้ มาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ย น่ากินบ่คะ ปั้นข้าวเหนียวรอเลยนะคะเพื่อนๆกำลังตักเสิร์ฟนะคะเด้อ อร่อยอร่อยเลยวันนี้กินนัวปลาร้า ป่นปลามาแล้ว นี่โอ้โหเนื้อปลาสุดยอดเลยค่ะ นี่ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะมาค่ะผักค่ะ ผักแกล้มมาค่ะ แตงกวา ผักสะเดาโอ้โหวันนี้เมนูวันนี้เจริญอาหารกันแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้ นี่โอ้โหน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ฝากคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งตามคลิปใหม่ๆต่อไปของแม่เฮงด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะและก็คลิป หลายๆคลิปของแม่เฮงนะคะ วันนี้นะคะแม่เฮงก็ทำเมนูน้ำพริกปลานิลนะคะเสิร์ฟเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ กินข้าวนำกันจ้าจ้ะวันนี้นะคะแม่เฮงก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่าแม่เฮงสิเฮ็ดอีหยังต่อไปเนาะค่ะ แม่เฮงจะพยายามกลับไปหาเพื่อนๆทุกๆบ้านเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวว่าแม่มันเฮงเฮงขออ่าทำเมนูป่นปลานิลแซ่บๆเนาะค่ะ เสิร์ฟเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆบ้านนะคะเนาะ นี่โอ้โห ไปเลยค่ะ พายติบเข่ามาเลยจ้าเพื่อนๆจ้าพายติบเข่ามาเลยจ้า แม่เฮงทำปลานิลเสิร์ฟเพื่อนๆทุกๆบ้าน แล้วค่ะวันนี้ค่ะก็ ค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะแม่เฮงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ